คำว่าไฮด์ปาร์คเคยเป็นคำศัพท์ที่คนไทยเริ่มใช้มาตั้งแต่ก่อนพ.ศ. สองพันห้าร้อยโน่น เข้าใจกันดีหมายถึงการปราศัยของนักการเมือง การพูดในที่สาธารณะ ปัจจุบันแทบไม่มีใครเคยได้ยินคำนี้อีกแล้วในสังคมไทย ที่ใช้คำว่าไฮด์ปาร์คเพราะนักการเมืองและประชาชนในอังกฤษใช้สวนสาธารณะที่ชื่อไฮด์ปาร์คในนครลอนดอนเป็นที่ปราศัยแสดงออกมานับร้อยปี สวนประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่ เก้าร้อย ไร่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกในหลายมิติ แรกเริ่มก่อตั้งในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ตรงกับพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบเก้า ซึ่งตรงกับรัชสมัยอยุธยาตอนต้น ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่สงวนส่วนตัวสำหรับล่าสัตว์พร้อมพวกขุนนาง กวางคือสัตว์ที่ถูกล่าเป็นนิจพระเจ้าเฮนรี่ทรงไปยึดป่าแห่งนี้มาจากสำนักสงฆ์แห่งเวสต์มินสเตอร์ นักบวชที่เคยครอบครองดูแลพื้นที่แห่งนี้มาเป็นสถานที่สำหรับประกอบกิจทางศาสนาเคยปลูกพืช ถูกพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดทรงอ้างสิทธิ์ในที่ดินด้วยพระองค์เอง พระจึงต้องย้ายออกไป ช่วงแรกมีพื้นที่ไม่กว้างใหญ่นัก เพราะยังมีพื้นที่ป่าอีกสามแห่งในลอนดอน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กษัตริย์ชาลส์ที่หนึ่งทรงเป็นผู้เปิดสวนสาธารณะอย่างเป็นทางการให้กับสาธารณชน มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปใช้พื้นที่อุทยานแห่งนี้ได้ พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด สถาปนิกชื่อเบอร์ตันเป็นผู้ออกแบบเค้าโครงของสวนที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน มีพัฒนาการต่อเนื่องมาโดยตลอด ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ในต้นคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ภายใต้พระบรมราชโองการของสมเด็จพระราชินีนาถแคโรไลน์ นิทรรศการขนาดใหญ่ทุกรายการพระราชพิธีจะถูกจัดขึ้นในสวนไฮด์ปาร์คแห่งนี้ การบริหารจัดการเป็นไปแบบมีชีวิตชีวา เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการพฤกษศาสตร์ ขุมสมบัติของรูปปั้นประติมากรรมสาธารณะ เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับการโต้วาทีทางการเมือง เรื่องของการเดินขบวน การแสดงคอนเสิร์ตและนักดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็มาแสดงที่นี่ คำว่าไฮด์ปาร์คคือจุดกำเนิดของเสรีภาพในการแสดงออกในการพูดปราศัยและเรียกร้อง คริสตศตวรรษที่ สิบเก้า มีพื้นที่สำหรับผู้ปราศัยเป็นจุดที่สำหรับนักการเมืองและบุคคลทั่วไปมากล่าวปราศัยและโต้วาทีอย่างเสรีที่เรียกกันว่า Speaker's Corner จัดเอาไว้ให้ผู้คนมาแสดงความคิดเห็นต่อหน้าสาธารณชนได้อย่างอิสระ หรือแม้กระทั่งใช้เป็นสถานที่ชุมนุมทางการเมือง ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า พื้นที่ Speaker's Corner ได้รับความนิยมแบบฮอตฮิต เริ่มมีป้ายประกาศผู้ปราศัยจะยืนพูดบนลังไม้เพื่อให้โดดเด่นให้คนมองเห็น ต่อมาการปราศัยสดในทางการเมืองลดความสำคัญลง ห่างจากตรงนี้ไปเล็กน้อยเรียกว่า Tyburn Gallows ซึ่งเป็นตะแลงแกงเอาไว้ประหารชีวิตนักโทษโดยการแขวนคอมาหลายร้อยปี คาดกันว่าตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงพศ สองพันสามร้อยยี่สิบหก มีผู้ถูกแขวนคอนับหมื่นคน ประวัติศาสตร์บันทึกว่าก่อนที่บรรดานักโทษจะถูกแขวนคอนั้น พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้กล่าวเป็นครั้งสุดท้าย บ้างก็ยอมรับสารภาพความผิด บ้างก็สวดอ้อนวอนพระเจ้า บ้างก็กล่าวโทษเจ้าหน้าที่ บ้างก็สาปแช่งอย่างเคียดแค้น นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดในที่สาธารณะ ต่อผู้คนทั้งหลายที่มาชุมนุม เพื่อชมการประหาร และเป็นที่มาของเสรีภาพในการพูดที่เป็นต้นแบบไปทั่วโลก ในปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ สวนนี้เป็นที่จัดคอนเสิร์ตร็อกขนาดใหญ่แบบไม่คิดค่าเข้าชมเรียกว่าดนตรีในสวน ประชาชนทั่วไปต่างขนานนามไฮด์ปาร์คว่าเป็นปอดของเมือง เป็นสวนที่มีชื่อเสียงมาก เพราะถูกใช้เป็นที่จัดกิจกรรมสำคัญต่างๆ มีรูปปั้นงานประติมากรรม อนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญต่างๆ ไฮด์ปาร์คกลายเป็นที่สำหรับการเฉลิมฉลองระดับชาติ ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ไฮด์ปาร์คแห่งนี้เป็นสถานที่จัดงาน Silver Jubilee หรือรัชดาภิเษกจัดขึ้นเป็นเกียรติแก่การครองราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปีของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ไฮด์ปาร์คเป็นสวนสำหรับทำกิจกรรมภายในครอบครัวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ หลายกลุ่มมาจัดกิจกรรม มีเรื่องของเล่นโยคะ ทำงานฝีมือสำรวจธรรมชาติ และก็เดินเล่นในที่สาธารณะ อนุสรณ์สถานที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ เห็นจะเป็นอนุสรณ์สถานของเจ้าหญิงไดอาน่า ด้วยการออกแบบที่สะท้อนให้เห็นเรื่องราวของชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่า น้ำพุอนุสรณ์เจ้าหญิงไดอาน่าซึ่งสร้างขึ้นโดยหินแกรนิตคอร์นิชจำนวน ห้าร้อยสี่สิบห้า ชิ้น รูปปั้นของอะคิลิส ยอดวีรบุรุษที่เก่งกาจในสมัยกรีกโบราณในสงครามเมืองทรอย มีอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงทหารและนักการเมือง ที่สร้างคุณูปการแก่บ้านเมือง อนุสรณ์สถานทหารม้า หรือที่เรียกว่า Cavalry Memorial มีลักษณะเป็นรูปปั้นทองสำริดสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงทหารม้าที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อนุสรณ์สถานสงครามนอร์เวย์หรือ Norwegian War Memorial มีลักษณะเป็นหินแกรนิตขนาดใหญ่สร้างขึ้นเพื่อขอบคุณชาวอังกฤษที่ไปช่วยเหลือนอร์เวย์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ประตูเจ้าหญิงอลิซาเบธเป็นประตูสูงที่ได้รับการยกย่องให้เป็นอนุสรณ์ครบ เก้าสิบ พรรษาของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธพระราชชนนี Rose Garden หรือสวนกุหลาบที่สวยงามตระการตาโดยจะปลูกดอกกุหลาบกับไม้ล้มลุกไว้ด้วยกันเพื่อความอุดมสมบูรณ์และสวยงาม คอนเสิร์ตวงร็อกขนาดใหญ่เคยมาเล่นให้ชมฟรีๆ เช่น Pink Floyd The Rolling Stones และวง Queen ซึ่งเคยมาเล่นที่มีผู้ชมที่เข้าไปชมฟรีๆในสวนนี้ประมาณ สองแสน คน ฤดูหนาวในลอนดอนเมืองและถนนปกคลุมไปด้วยหิมะระหว่างพฤศจิกายนถึงมกราคมไฮด์ปาร์คยังมีลานสเก็ตน้ำแข็งมีละครสัตว์ให้กับนักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองฤดูหนาว อีกหนึ่งประเพณีที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมากว่าร้อยปี ในเช้าวันคริสต์มาสในลอนดอนนักว่ายน้ำกลุ่มหนึ่งจะลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบที่เย็นจัดในไฮด์ปาร์ครวมถึงสมาชิกของชมรมว่ายน้ำที่มาร่วมด้วย เพื่อรับถ้วยปีเตอร์แพน เมื่ออากาศดีมีแสงแดดสวนสาธารณะไฮด์ปาร์คในลอนดอนจึงเป็นสิ่งที่คนอังกฤษเรียกร้องต้องการ และมาใช้ชีวิตให้มีความสุขในสวนแห่งนี้เสมอ กรุงเทพมหานครมีพื้นที่สีเขียวในรูปแบบของสวนสาธารณะถึง สามสิบสอง แห่ง ตั้งแต่ขนาด สามถึงห้าร้อย ไร่ ที่ใหญ่ที่สุดก็คือสวนหลวงรเก้า เขตประเวศขนาด ห้าร้อย ไร่ แถมเป็นข้อมูลนะครับ สวนสาธารณะแห่งแรกของไทยเกิดขึ้นเมื่อในหลวงรัชกาลที่หกพระราชทานที่ดิน สามร้อยหกสิบ ไร่ ณ ทุ่งศาลาแดง ต่อมาพระราชทานนามว่าสวนลุมพินี หนึ่งในนโยบายของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์คือสวน สิบห้า นาที หมายถึงการกระจายสวนและพื้นที่สาธารณะให้ประชาชนเข้าถึงได้ในเวลาประมาณ สิบห้า นาที หรือ แปดร้อย เมตร โดยพัฒนาพื้นที่เดิมควบคู่กับการเพิ่มพื้นที่ใหม่ภายใต้ความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน มาถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กทม.ดำเนินการสวน สิบห้า นาทีไปแล้ว ยี่สิบสี่ แห่ง และกำลังดำเนินการอยู่อีก หนึ่งร้อยสาม แห่ง ปู่แป๊ะฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ